สวัสดีครับวับอนี้กับพ่อกับจ่องผู้เาๆแล้วนะครับเด้อว<ด>ันนี้มีโอกาสมาทำบุญกับผมทำบุญอยู่วัดวัดพธาตุพะธาตพระธาตุำเพอพุนสวรรค์ครับผมนี่พระธาตก็ปเปียวเลยดูดี้ยใหญ่พระธาตุนสวรรค์ครับผมครับล้มาวามาเบิ้งพ้อ,งงาอานางขอพะธาตุพระบุรเขาว่าเบิ้งนี่กับพอให

my heart cuz you know me know my heart got everything of my day I love the way you know my heart yeah all right the one to show me now and forever I'll never be alone again all day oh yeah, all day Bye. i can Bye. let you know that's a boy the one to show me a friend to ปังไส่ถาดครับผมเดินดีๆลูกเดินดีๆเดี๋ยวล้มมาเร็วม,มาเร็วมาเดินรอบๆหก่อนมฮะไม่เดินรอบไปนี่รอบท้ายลูก เลอไม่เป็นไรเดินไปให้รีบไปวางทำไมาล่ะเนี่ยครับเร<ะ>าหลบเราหลบพระธาตุพระธาตุเมือบนสวรรค์ครับผมงามแบบ nhà chắn chắc thật chắc chắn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  chắc ไอ้นั้นไม่รู้ว่าอะไรอันนี้ก็ไอลิงอันนี้ยักยักษทำไมหน้าเซนแบบนี้ยักษปวดหัวฮะอ๋อวานอนมันหลับอยู่ก็เลยวานอนปวดหัวปวดบกปวดหัวไปเลยอ่ะ พญาคุดอันนี้ก็พญาคุดพญาคุดแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเขาเรียกว่าอะไรนกอะไรอะ่ะนกอะไรอ่ะแกเหรออะไรอ่ะเบิ้ลอะไรอ่ะบไ,ได้ขอบาเบิ้ลคิดหนิแกบูได้ยินคิด อะไรอ่ะยักษ์เหรอเอ้นั่นเขาเปยักษ์หลับยักษ์หลับยักษ์ปวดหัวโอ้ยักษ์ปวดหวักกดหวเขาหายามาให้ยักษ์กินสิ ผมม่เคยไม่มีโอกาสอยูบ้านก็บมคมีโอกาสได้่ารมีอกา้มาถ่ายมีโอกาสได้เขามาก็เลยมาถ่ยให้เพิ่อนแฮชี่เป็นถายพรสวรรค์น,นครับย่ไครับงตัวครับผมไงสูงงาม สวยงามมากอะไรลูกอะไรนะยังไม่ปิดคลิปเลยลูกเอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้กัผมขอจบลิปเพียงพังขนีีนะครับเร้่อคได้เขามาเรื่องคไห่คนแชร์คนจับไข้ ลูกส,สาว็นด้วยครับเดอร์สวัสดีครับ